ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมณสมหมายแตกก็ เช้านี้นะครับ หลังจากออกกามาก็ลุยเลย <laughs> หาตกปลาเช่นเคยนะครับวันนี้วันตกปลาแห่งชาติด้วย เหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาก็ มาซ้ำคลองเดิมครับ วันก่อนค่อนข้างจะกัดดีอยู่ หมายที่รถเยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าไปลุยกันเลยครับ โอ้ พึ่ง พื้นที่อุ้ยโอ้ยเป็นอะไรเนี่ย พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ มีแต่กิ่งไผ่ โอ้ทุลักทุเลลื่นด้วย ไม้เดียวครับนี่ไซส์นี้ ไซส์ก็โอเคอยู่ครับ กำลังสนุกเลยไซส์เนี้ย กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีส้มเต็มคำเลย พุ่งออกมาจากแหนนะตุ๊บเลยไม้เดียว รู้เรื่องครับ ไม่ได้ไปส่งนานแล้วครับสไตล์ผม รถคันสวนอย่างเดียว เต็มคำ โอเค เดี๋ยวลองใหม่ครับเผื่อมีตัวอีก ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโลด ไม่โดนนี่หว่า ไม่โดน ดูว่าจะหันไปฝั่งนู้นดีวะ ฝั่งนี้ดีกว่าครับจะได้ไม่มืด กัดดุมากครับ กัดโหดอะ น่าจะคนละตัวนะกับตัวแรกไม่แน่ใจครับแต่สไตล์การกัดคือเหมือนกันเลย ไซส์นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับอ้วนตุ๊บตัวนี้ นี่ อ้วนตุ๊บครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเหลืองตัวนี้ เต็มคำ ขนาดไม่ได้ส่งนะ ดูจากการกัดก็แทบจะส่งไม่ทันแล้วครับ <laughs> ตี ให้ถึงผักลากลงนะครับเนียนๆเลยให้ถึงผักลากลงให้ถึงผักลากลงก็ มีโอกาสที่ปลาจะกัดสูงเลยการกัดของเขาก็คือเหมือนกันกับตัวแรกเลยนะครับกัดแล้วตีหางวิ่งปี๊ดเลย ตัวนี้กัดโดน ไม่ได้ส่งครับ อ้วนอ้วนอ้วน ส่วนสมบูรณ์มากเลย โอเคกัดแบบนี้โอกาสที่จะส่งทันนะยากครับต้องสวนอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกไม้ สื่อโหลด สายวิ่งแล้ว กล้องเห็นบ่ละใกล้ขนาดนี้ดูก่อน น่าจะเห็นอยู่หรอกมั้งครับ ดุมากตัวนี้ ดูทำไมถึงดุตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผอมหมดใจลอย ดูดิ โอ้ย กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีส้มตัวนี้ กัดแบบยังไงไม่รู้สายวิ่งผมวัดว่าวไป2 ที สายมันวิ่งแล้วนะผมถึงวัด กัดอยู่นี่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ จะถ่ายรูปปล่อยไปครับโคตรโคตรเลยครับโอเคเดี๋ยวเราปล่อย คือไม่อยากขยับเข้าไปปล่อยใกล้กว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองซ้ำใหม่ นะนี่ครับเจ้างูหนามไวตั้น องศาตัวเบ็ด โอเคเดี๋ยวลองซ้ำที่เดิมครับไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด โอ้โห ไม่น่าโหดเลย มันตัวเล็ก กัดจังหวะรถมาพอดี รถโคตรเยอะเลย นี่ครับไซส์สวยครับตัวเนี้ย กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีน้ำเงินตัวนี้ก็คือมันมีน้ำไหลนะครับแล้วก็มันกัดลูกปลา ฟองฟอดขึ้นอ่ะผมเห็นพอดีผมก็เลยตีไป เรียบร้อย ไซส์สวย นี่ โอเคเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ ไม่พลาด แต้มนี้เดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้น มันทุกหมายสื่อโหลด โอ้ไม่ได้มองครับดูดเลยอะ หันมามองฝั่งนี้พอดี รอบแรกน่าจะดูดครับ คือรอบแรกไม่ได้มองผมไม่ มันน่าจะดูดแหละ เพราะว่า ผมลากเหยื่อแล้วมันไม่มา มันตึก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 ครับ เพราะว่าผมหันมามองฝั่งนี้พอดี มันเหมือนมันมีกัดลูกปลาครับ แต่รอบนี้ผมเห็นดันน้ำมาแล้วผมเลยชะลอให้ เหมือนปลาไม่ค่อยอ้วนนะ ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับ สีดำตัวนี้เต็มๆ วิ่งมันดูดตุ๊บแล้วผมก็ส่งให้นิดนึงเลย สายกำลังวิ่งก็สวน เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะปล่อยไปนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายครับ เราไปตามหาตัวอ้วนโอเค ฝากไปด้วยนะครับ เจ้างูหนามไวตั้น เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด ก็ โอเคครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว วันนี้แดดร้อนสุดๆเลยครับ รอกก็ มีปัญหาต้องกลับไปเปลี่ยนรอกนะครับ แต่เจ้างูหนามไวตั้นนะ ก็ยังมีผลงาน พอให้น้าๆได้ชมอยู่ครับ แดดร้อนสุดๆครับช่วงนี้ เปี้ยงเลย ปลาก็จะกัดยากนิดนึงนะครับ ถ้าแดดร้อน โอเค คลิปนี้คงต้องกลับแล้วครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ สมหมายแตก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ